เรื่องเล่าของผมถึงเธอ แอบชอบเธอคนหนึ่งครับ เธอชื่อว่านางสาวสุวิชาดาอินประสิทธิ์ ม ห้าทับสอง เลขที่ สามสิบสอง และเป็นสมาชิกของสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ผมเคยได้ยินเธอบอกว่า ตอนนี้เธอกำลังวิจัยต้นอโศกอินเดีย ซึ่งชื่อพื้นเมืองของมันก็คือ อโศกเซนคาเบรียล อโศกอินเดียมีถิ่นกำเนิดที่อินเดียและศรีลังกา ส่วนใหญ่ผู้คนจะนิยมนำมาตกแต่ง และในตอนที่ผมเดินเข้ามาในโรงเรียน ผมก็จะนึกถึงเธอเป็นประจำเมื่อเห็นต้นนี้ เพราะต้นนี้มันจะเรียงรายอยู่หลังเจ้าหลวงพระยาเทพวงศ์ตรงประตูโรงเรียน และผมคงเลี่ยงไม่ได้ที่จะดู เพราะเธอ สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะเป็นกำลังใจให้เธอ โดยการมอบของขวัญชิ้นหนึ่งให้ ผมหวังว่าเธอจะดีใจ ขอบคุณครับ
เธอมันเด็กอินเตอร์ ได้แต่มองแต่ไม่กล้าจีบทุกคืนโตเก็บไปเพ้อฉันแค่เด็กวัดคงไม่กล้าดีรู้ดีว่าเธอมันเด็กอินเตอร์และเธอไม่เคยจะหันมามองที่ฉันเข้าใจดีที่มันเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเธอเธอว่าใจมันสั่น